ทหารพรานได้เงินเดือนกี่บาท ทหารพรานหรือทพจัดตั้งขึ้นตามโครงการ 513 นักรบชุดดำ ผู้ปิดทองหลังพระ ด่านหน้าผู้รักษาชายแดนไทย ถูกจัดตั้งขึ้นตามแนวคิด ทหารพรานคืออาสาของประชาชน หรือนักรบประชาชน คุณคิดว่าผู้ที่เสียสละเพื่อชาติขนาดนี้จะได้รับค่าตอบแทนกี่บาท จากข้อมูลระเบียบกองทัพบก ฉบับปี พศ 2556 ฉบับที่ 3 และ 4 ระบุว่า เงินเดือนพื้นฐานหากยังไม่ได้ถึงขั้นต่ำที่กำหนด จะได้รับเงินเพิ่มการครองชีพชั่วคราว เดือนละ 2,000 บาท แต่รวมกับเงินเดือนแล้วต้องไม่เกินประมาณ 13,285 บาทต่อเดือน ซึ่งชี้ว่าเงินเดือนจริงอาจเริ่มที่ประมาณ 10,000 บาท แล้วอาจได้รับเงินเพิ่มจากเบี้ยสนามอีก ซึ่งถือว่าเป็นตัวเลขที่น้อยมาก เมื่อเทียบกับสิ่งที่พวกเขาทำเพื่อประเทศ ในบางกรณีอาจจะได้รับค่าตอบแทนพิเศษ ค่าเสี่ยงภัย หรือเงินช่วยเหลือต่างๆ ทหารที่ประจำในพื้นที่เสี่ยง เช่น ชายแดนใต้ มักได้รับเบี้ยเสี่ยงภัยเพิ่มเติม 2,500 ถึง 5,000 บาทต่อเดือน และอาจจะมีเบี้ยเลี้ยงสนามอยู่ที่ 120 ถึง 200 บาทต่อวัน รายได้รวมทั้งหมดโดยประมาณอยู่ระหว่าง 15,000 ถึง 18,000 บาทต่อเดือน หรืออาจมากกว่าเล็กน้อยตามพื้นที่ และชั้นขั้นเงินเดือน แล้วคุณล่ะ คิดว่าเงินจำนวนนี้เหมาะสมไหม เมื่อลองเปรียบเทียบเล่นๆ กับเงินเดือนสสสวในไทย ได้รับประมาณ 113,556 บาทต่อเดือน และมีสวัสดิการครบถ้วนทุกอย่าง คนที่ต้องลำบากใช้ชีวิตตามชายแดน สละชีวิตเพื่อชาติ ปกป้องประเทศ แต่ได้เงินหลักหมื่น และไม่ได้มีคุณภาพชีวิตในแบบที่พวกเขาควรจะได้รับ แม้ว่าทหารทุกนายจะเต็มใจทำเพื่อชาติและประชาชน แต่นี่ก็คือสิ่งที่พวกเขาควรจะได้รับจริงๆหรอ นี่คือเรื่องจริงที่น่าเศร้าใจ ได้แต่หวังว่าวันหนึ่งเรื่องนี้จะถูกผู้มีอำนาจเปลี่ยนแปลงให้ดีขึ้นสักที และขอให้นักการเมืองเลวๆหมดไปจากประเทศไทยสักที สุดท้ายนี้ขอพื้นที่ตรงนี้ในการขอบคุณทหารทุกท่าน ขอบคุณทหารทุกนายทุกหน่วยที่อาจจะไม่ได้กล่าวถึงรวมถึงครอบครัวของพวกท่าน ท่านแม่ทัพภาค ผู้บัญชาการทหารทุกท่าน ขอบคุณที่ทำให้รู้ว่าความกล้าหาญเท่ากับทหาร แม้พวกเราจะไม่ได้เห็นว่าพวกท่านทำอะไรไปบ้าง เหนื่อยมากแค่ไหน ต้องเสียสละมากแค่ไหน ท่านโปรดได้รู้ไว้ว่า พวกเราขอกราบหัวใจของท่านและครอบครัวของท่านอย่างสุดซึ้ง คนไทยทุกคนสัญญาว่าจะไม่ลืมพระคุณของพวกท่าน จะจดจำว่าความสงบของไทยนั้นแลกมากับหยาดเหงื่อ ความลำบาก ความกล้าหาญของพวกท่าน ความดีและบุญที่ข้าพเจ้าทำมา ขอมอบให้กับทหารไทยทุกท่าน และบุคคลที่เกี่ยวข้องทุกคน ไทยสงบได้ เพราะทหารหาญทุกท่าน ไม่ใช่รัฐบาล กราบหัวใจทหารไทยทุกคน